สวัสดีครับผม นี่ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม อันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านคุณตาตุ๋ยนะครับผม ไม่มานานนี่แปลกเลยครับผมมาดูครับนี่มีโรงอะไรนี่ อันนี้โรงยังไงนี่
ฮะ
โรงยังนี่
ลูกไม่ร่อน
ปลูกเลยบ่
ยังเอาคุณใจมันต้องเฮ็ด
โอ้กำลังปรับ ปรุงดินอยู่นะครับผม โอ้ กำลังใส่ปุ๋ยโอ้ ใส่ปุ๋ยเยอะแท้ แบบนี้มันต้องใช้ปุ๋ยเคมีครับผมดูปุ๋ย ขี้โง่ขี้ข้วยครับผมเต็มเลย ลุงเมลอนโอ้โห
อ๋อเขาเรียกปรับสภาพดินค่ะ
ครับ
ปรับสภาพดินก่อน
ไม่ได้มานานนี่เปลกเลยครับผม วันนี้เราก็จะมาหาคุณตาตุ๋ยนะครับผม เพื่อจะไปอะไรเนาะสู่ขวัญ พลายทองคำแล้วก็ปะชิด้วยนะครับผมวันที่7นี้นะครับผม
โอ้ เนี่ยเหาะมาวะ
ก็จะมีกลวยทุบเทียนขันห้านะครับผม
ที่บรรยายให้ฟัง
กลวยทุบเทียนขันห้านะครับผม
รอกันว่า
นี่
เราก็งานอีกมัน
คุณตาก็ทำงานยังไม่หยุดเลยครับผมขยันมากครับ
คุณปู่ขยันมากค่ะ
แล้วน้ำมันเยอะกว่ามัน
สวัสดีครับคุณตาครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็จะมาหาคุณตา
ทำอะไร
ไปชี้แล้วก็สู่ขวัญด้วยครับผมวันที่ 7
โอ้ไปชี้อะไรไปชี้คนหรือไปชี้อะไร
ที่ช้างครับ
ช้าง
ครับแล้วก็สู่ขวัญ
ช้าง ช้างเป็นอะไรยังไปชี้
คุณย่าชอบใจค่ะ
ช้างซื้อมาใหม่ครับตา
โอ้ช้างซื้อมาใหม่บ่
ครับผม
โอ้ช้างตัวเมียบ่หรือตัวผู้
ตัวผู้ครับผม
ลูกมันหรือ พ่อมัน
โอ้เป็นพ่อเลยครับผม
เป็นพ่อแล้วเนี่ย
ครับผม31 ปีครับ
มีงาหรือมีขนาย
มีงาครับ
ควานเลนจะนั่งสูงกว่าคุณปู่แล้วนะคะควานเลน
เรียกช้างอะไร
ช้างพลายครับผม
เรียกช้างพลาย
ครับ
ฮะ
นี่หยัง
บอควานเลนสินั่งสูงกว่าปู่แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรมาเลยมาเลยไม่ต้องอนุญาต ให้ไปพิชิด้วย
ครับผม
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ไปชะด้วยไปชี้ด้วย
ครับผมเอาครบหลักสูตรเลย
ไปชี้มะด้วยใช่ไหม
ครับ
คุณปู่ว่าทุกอย่างนะคะ
ครับผม
ก็ไม่ว่ากัน
ช่วงบ่ายเนาะคุณตา
ช่วงบ่ายวันอะไร
วันที่7 กรกฎาคมครับผม
วันที่ 7 กรกฎาคมเหลืออีกกี่วัน
ครับผม วันนี้วันที่28
วันนี้เท่าไหร่วันที่20อะไร
28 29 30 31โอ้30 29
วันนี้วันที่อะไร
29 30 1 2 3 4 5 6 7ทุกวันไหมพฤหัสบ่
มันถึงวันอะไร
หัดบ่
อ๋อวัน
วันหัด
พฤหัส
นี้
กี่ค่ำ
ขึ้นเนาะ9ค่ำเดือน8
วันนี้วันที่28ใช่ไหม
ครับ9ค่ำเดือน8
อ่ะ
เก้าค่ำ
ครับเดือน 8
สาธุเทวดาฟ้าดินรับรู้รับทราบโมทนาสาธุยินดีทิดเลนก็มีก็ได้ช้างตัวใหม่มาอีกแล้ว
ครับ
เขาก็จะมาไปชิไปชะเขาจะมาทำขวัญให้ช้าง
เรียกขอนช้าง
ช้างตกอกตกใจขึ้นรถขึ้นเรือมาจากเหนือจากใต้ก็ดีมาแล้วก็รับขวัญช้าง ทำขวัญรับรองขอเทวดาฟ้าดินทุกองค์ทุกรูปทุกนาม หมอเฒ่าหมอหลวงครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ทุกรูปอยู่ในนามในบุตรในอากาศก็ดีถ้าได้ยินได้ฟังแล้วขออาราธนาเชิญทุกองค์ทุกรูป มาสมโภชโมทนาสาธุกับลูกกับหลานเด้อทิดเลนก็ได้ช้างตัวใหม่มาขอให้สมหวังสมมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อปลอดโรคโควิดปลอดจากพระอุปัติยามาน ปลอดจากตระกูลอภัพ18ประการขอให้ช้างตัวนี้มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นลมโพลมไทรอยู่เคียงคู่กันกับทิดเลนตลอดไปชั่วฟ้านิรันดร์สาธุโมทนา
สาธุสาธุ
ครูบาอาจารย์ ตกมันหรือยัง
ยังเลยยังตกมาเลยคุณตาจะโค้งเขาว่าจะตกมันช่วง โค้งเก่าเขาว่าตกมันช่วงเดือนตุลา
เดือนตุลา
ไปหาเดือนธันวานี่แหละครับเดือน2 เดือนฮะ
ไปได้มาจากไหน
มาจากอำเภอจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงรายเนาะ
ครับจังหวัดเชียงรายกับลิงลูกมิตร
ปฏิทู
สุดเขตประเทศไทย <laughs> โอ้ยทางรถจนเมื่อยหมด
มันก็เหนื่อยแล้วก็ตกอกตกใจแหละเนาะ
ครับผม
ธรรมดาขึ้นรถลงเรือมาเหนือลงใต้ก็ ใช้เวลากี่ชั่วโมงมาถึงบ้านเราจากโน่นมา
ลงมานุ่นตอนค่ำเนาะ4 โมงก็มาถึงนี่ประมาณบ่าย 2บ่าย 3เนาะใช่เนาะ
ค่ะประมาณ
ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
ครับ
บ่ายสาม
ครับ
คืนหนึ่งกับ ครึ่งวัน
ใกล้ ใกล้ครึ่งอีก
ไปครึ่งอีก
ครับ
วันหนึ่งกับ คืนหนึ่งกับ
บ่ายบ่าย 2 บ่าย
บ่ายอีกโอ้ไม่ใช่
3
ตอน
ธรรมดา
ไปนี่ฝนตกทุกวันเลยคุณปู่แต่
ได้ รถใครไป
วันเดินทาง
ได้รถของควานเซมไปควานเซมลูกพญายพูน
ฝนบ่ตกเลยจ้ะยา
ดีแล้วล่ะ
เสีย
ครับ
จ้ะ
มันอุ่นมันเย็น
ค่ารถเท่าไร
ครับก็30,000ครับคุณตา
แพงไหม พอดี
ครับก็พอดีอยู่มั้งครับ
เพราะว่า
พอดีว่าไปนอนหลายคืนเนาะ
น้ำ แล้วก็น้ำมันก็
กินน้ำมันถึง 5,000 ไหมถึงโน่น
โอ้เยอะคุณตาน้ำมัน
ขึ้นด้วยค่ะ
มันก็ขึ้นได้คือ
แพง
ก็
มือ
น้ำมันแพงครับ
เกือบหมื่นบ่ไปกับ
น้ำมันมัน
น้ำมัน
จอดเติมน้ำมัน
กายโว้
4-5 ครั้งนู่นมั้งเนาะควาเลนเนาะ
นี่นะ
ครับมือเลือตัวเถา
หมื่นเลยนะ
ครับ
โอ้โห
ครับ
สุดแผ่นดินเลยใช่ไหม
สุดไม่สุดดีถ้าสุดก็มา สุดก็อะไรที่ควานไม้เคยไปอะไรเนาะ
ไปไหน
ที่ควานไม้เคยไปงานนี้กูฮะเชียงรายดีสามเหลี่ยมทองคำสุดขีดเขา
สามเหลี่ยมทองคำนะ
ครับ สุดคิดกับสันเรื่องคำทีมมันเอาคือจี้ละ หนึ่งไม้สองไม้จี้ละ
แล้วช้างมาแล้วนี่ กินหญ้าดีไหม
โอ้กินยาดีเลยมาเมตา
นอนดีไหม
วันนี้เริ่มนอนแล้ว
นอนแล้ว
ครับ
มีแผลเหมือนตัวก่อนไหม
ไม่มีเลยตาไม่มีเลยวันนี้ไม่มีเพลเลย
ไม่มีแผลปลอดแล้วใช่ไหมปลอดโรคแล้วเอาปลอดโรค
ปลดเลยครับปลดเลยครับ
ก็ดีใจนะ
ครับผม
เราเสียไปแล้วก็ได้มาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีที่สุดคนบางคนเสียไปแล้วก็แล้วไป
ครับผม ครับ
จะเอาคืนไม่ได้อันนี้เสียไปได้มาเนี่ยก็
ก็ได้สร้างขึ้นมาสิก็ดีใจแล้วเนาะ
ครับดีใจอยู่ไหมไง
ถือว่าสุดยอด
ครับ
สุดยอดเป็นบุญเป็นบารมีที่เรามาวัดมาวาทำบุญทำทาน
ครับ ครับ
บุญกุศลเนี่ยนำจุนให้เรานั้นได้รับอานิสงส์อะไรที่เสียไปก็ได้มาคืนนั่นก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะ
ครับ
บางคนบางรายเนี่ยเสียไปแล้วก็แล้วไป ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาเลยอันนี้ ได้เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ งาก็สูสีกันแหละคุณตา
สูสีกัน
ครับแต่ว่าเขาจะต่ำกว่าแล้วก็สั้นกว่า
ต่ำกว่า ต่ำกว่าเล็กน้ำหนักน้อยกว่านิดหนึ่งใช่ไหม
ครับแล้วสั้นกว่านิดนึง
ไม่เป็นไร
ครับผม
น้ำหนักมันน้อยก็ไม่เป็นไรขึ้นรถไม่มีหนักรถ
ครับ
มันดีไป
เออ
น้ำหนักมากขึ้นรถก็ลำบาก
ครับ
เดี๋ยวเจ้าของรถก็จะคิดค่
คือ
คือบ่เอาตัวแม่
ารถแพง
ฮะ
เคยเลี้ยงช้างแม่บ่
บ่เคยเลี้ยงมาไงเคยเลี้ยงแต่สร้างง่าดิ
เขาบอกว่าเลี้ยงช้างเฒ่าขายง่าได้กินคาเลี้ยงช้างน้อยตายจ่อยคาบ่มี
ครับ
คันซื้อช้างดอเขาสิว่าเลี้ยงช้างเฒ่ามาเจ้า
มันเลี้ยงช้างเฒ่าวัดหาตาย
ครับ
อยู่ไส
หางมันก็เฮ็ดพ้อยหมอยปากเฮ็ดจ้องหนังท้องเฮ็ดสาดอ่อนสาดพรมพวงนมเฮ็ดกระทุมหูแก้วแขวเฮ็ด แขวเฮ็ดพระพว่ำ
ครับ
มือเหี่ยวเหี่ยว <coughs> เฮ็ดสากตำเข่าดักลูกออกลูกเข่าเฮ็ดหวดหนึ่งแห ตีนแปะแปะเฮ็ดกระตังสาวหลอกกระดอทองเฮ็ดปีดู หูเฮ็ดกระดุ้งฟัดเข่า <coughs> ขาดไปคุ้งหลังนั้นเฮ็ดขาดหน้าทับคางนั้นเฮ็ดฝาเฮือน
ครับ
ขี่พุงผงเอาไปเฮ็ด ยาแก้ไขหวัดใหญ่เอาไปขาย ตลาดใต้ ยังไปขายตลาดเหนือขายไปซื้อเสือบักเกลือมาใส่ พอได้ห้องนั่งขายไปซื้อผ้าอีปูพอได้เวียงผักยันเอ้ยนางเอ้ย เป็น
ครับ
มันเป็นกลอนของเขาของช้าง
ดีแล้วล่ะ
ครับ
ดีใจนำ
ครับผม
คือจะยันบ่ได้สร้างของเขา
อืม
กล่าวถึงเรื่องแตงอ่อนสุริวงศ์พระองค์เคยเป็นหมอขี่ข้อไปคล้องสร้าง
คิดอยู่ไงว่าแต่สิบ่ได้
พระองค์เคยไปคล้องสร้างผู้เมียชื่อว่านางแตงอ่อน ได้สลัดสร้อยตอนเที่ยวคล่องมวยเฉลย ไฟนอกจากฟังคำหยาดเยยกับแนวซวยพูดตะกลางเอาสตางค์มาแถมตืมค่ายให้มันโก้ แนวกระโพกเคยของน้องบัวเจ้าปลาเมียอยู่บ้านขะล่ำถ่าอยู่สุแนวผัวไปคล้องสร้างสินหัวแดงบ่ให้ใส่มันติดตกมะอยู่ท้ายตกอ้ายผู้อยู่ข้อ กำลังนุ่ยกำลังแก้วหมอแมวหมอจาหมอเสดียงพ่อข้าไปคล้องกับบ่หมานหมดข้าวสารแล้วบ่จุการน้ำหมู เมียพลัดเลี้ยงสู้ผัวเป็นไข่ป่วยปีเมียบ่ดีผัวเป็นไข่ผัวตายอยู่กลางป่า หมู่พวกเขามาฮอดแล้วเสียงห้องสนั่นหูเอ้ยสู้เอ้ยซี่เอ้ยมีเอ้ยมาเอ้ยผัวจะมาฮอดแล้วผัวข่อยปตายจากยากน้ำท่วมอยากได้ผัวข่อยจังตายบ่ดิ่งป้ายบ่ดิ่งเว้าอันนี้เอ้ยอย่าเว้าดัล
อืม
ปัญญาให้แล้วแล้วมังอย่าเว้านาคีแนวนาคีกินไม้ในดงเขมิ้นตำผีประกำพอเฒ่าแนวเลี้ยงผัดเมนหมูบักบุญชูเอ้ยให้จุการง่ายๆในเด้อพอตะวันมุ่มไม้ก็เลยเศร้าพักนอนบางคนก็ต้มน้ำห้อนเอาไปเยินกูบาใหญ่กำลังพืชอุปชาบางคนหาเอาฟืนก่อไฟให้มันแจ้งบางคนนั่นผู้เมียทางบ้านฝันเกี่ยวฝันมาได้ลูกน้อยในท้องผัดแม่นชาย บางคนเอ้ยผัวตายเอาฝังถิ่มเอาหินเต็งไว้ก่อนแกนแกนเอาแต่ขอสร้างเกาะและเอิญกินเขาว่ากวงกวงเอ้ยกินเขากวงเอ้ยกินเขา ฟังเสียงนกแขกทวงในระหว่างตีนผู้ผีประกำปินกินหมูซอยสู้น้ำตอน เสียงลมพัดตองเสียงสะไนดังวาลานกูลานกูเลาะตีนผู้ลัดตอนชะนีห้องส่งเสียงตอนแรงตอนค่ำมาเสียงนกเอี้ยงบินแซวแซวตีนดอนนอนป่าพวกหมอเฒ่าหมอหลวงกลับมาหอดบ้านตะกลางบ้านกระโพบ้านจันดาบ้านสลาอาคุณช่วยปะล่อเขาเอิญจอมพระช่วยปะล่อเขาเอิญตกกระเทินว่าได้ล่ำคล้องสร้างบ่มีแนวสิเสริมต่อมีแต่ล่ำคล้องสร้างพอได้สู่ฟังนางเอ๋ย
<laughs>
อ๋อฟังเพลินเลยค่ะคุณปู่
โอ้คือเลยวันนี้
<chuckles>
ครับ
นี่หมอสร้างมันต้องหูจังซี่คันล่ำบ่ได้บ่แม่นหมอสร้างเด้อ
ครับ อ๋อครับผม
ไปถามมันคันหมอได้ล่ำบ่ได้บ่แม่นหมอสร้างล่ะคันหมอสร้างต้องล่ำได้ว่าซั่น
เป็นความรู้ครับเป็นความรู้นะครับผม ครับ
ต้องไปสัมภาษณ์ทุกคนน่ะก็ล่ำให้ฟังเบิ่งล่ำได้บ่
ครับ อืม
ประวัติของสร้าง
ครับ
คันหมอได้ล่ำได้ก็นั่นแหละหมอ
ครับ
100% แล้วนั่นล่ำได้แล้ว เป็นจังซั่นอ้าววันที่ตรงกับวันที่ 7วันที่ 7 กรกฎาคม
7 กรกฎา ครับผม
เหลืออีกไม่กี่วัน
ครับประมาณทิศ หนึ่งเนาะ
แล้วจะทำยังไงจัดปูเป้เอาช้างมา กินปูเป้ร่วมกันไหมหรือเอาตัวเดียวโดดโดดหรือจะหาเพื่อนฝูงบริวาร
สองตัวครับ
ฮะ
สองตัว
เอาสองตัว
ครับ
เอาตัวไหนบ้าง
ก็ทำไมวันจันทร์ก็ จริงทะเล็กเลย
อ๋อไอ้ช้างที่เล็ก
ครับ
ช้างที่เล็กช้างที่ไม่
ซื้อไม่ครับติดงานครับ
อ๋อติดงาน
ครับ
เอาตัวไหนที่ไม่มีงาน
ครับ
เอาได้เท่าไรเอาเท่านั้น
ครับผม
ไม่ว่ากันก็ดีแล้ว
อีทูได้ทูอีทูควันกูทูได้
ไหน
ปานปลันมุม
ฮะ
ตกใจตาปลันมุมคือสู้กูทูเนาะ
อ๋อ
บ้านอยู่บ้านปลันมุมได้สู้ควันอยู่นี่ไหน
สุคนอยู่บ้านพลันนุ่มบ่
อ๋อ
จ้า
ครับผมบ้านเมียคนละเนาะบ้านเจ้าของ
บ้าน
อ๋
คนละเนาะ
ทางอยู่ไสกันเดี๋ยวนี้
อ
เอาก็สร้างกันอยู่บ้านนี่แหละเวลามึงไปกับ
สร้างอยู่นี่แหละจ้า
อ๋
คนไปพุ่นดีคนไป
แต่ ไป
อ
สู้ควันอยู่บ้านนะ
สู่ขวัญอยู่ บ้านแม่จ้า
ครับผม
แม่
ย่า
อายัตสมันโตนะโมพุทธายะแม่
ผู้ใดเนาะสิมาหับพ่อใหญ่บัด
ไปทุกข์ใจเลยวันนี้
แล้วใครจะมารับเรา
โอ้ยไม่เนาะ
มีไหมมีคนมารับไปไหม
อัน
หาคนมารับ
บอยบอยบอยก็จุลปอย
ครับเดี๋ยวหาคนมารับให้ก็ได้ไปเออครับ
เอาคนมารับ
จ้า
เราคงเอา รถเหลืองไปไม่ถึงหรอก
ครับเดี๋ยวใช้ลุงมารับ
ค่ะค่ะ
แบตมัน
ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เบิดเลยฮอดพุ่น
ครับ
จ้าเดี๋ยวให้ลุงมารับจ้า
ครับลุงมารับก็ได้
ให้เขามารับบอกว่า
มาถือบ่
ตอนเช้านี่เราสิไปขึ้นเฮียนให้บ้านให้ก่อน
โอ้เป็นหยังสิมาบ่ถูก
มาบ้านหนองบัวถามใครก็รู้ตัว
เนาะไผถามไผก็รู้ตัวเนาะ
ครับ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 
ถามร้านค้าก็ได้ว่าสั่นใส่เงี้ย
แล้ว ยามมื้อเช้านี่เราสิไปขึ้นเฮียนให้บ้าน พระเจ้า
บ้านเจ้าบ้านเจ้า
ครับ
บ่ายก็พอดีนั่นล่ะ
บ้านก็ดีแล้ว
ครับผมมา
ค่ะ
วันนั้นก็มีอยู่สองงาน
ครับ
อย่ารับงานหลายเด้อ
นะปิดนะ
ก็รับทุกวัน
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ทีทุกท่านนะครับผมรับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนครับ
อืม
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายถึงด้วยนะครับ
อืม อืมค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
พลายอะไรครับ
คลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับพลาย
คุณปู่ถามว่าพลายอะไรคะ
ทองคำครับผมพลาย
โอ้พลาย
แต่ว่า
ทองคำ
ทองคำ
ช่องพลายทองเงินค่ะ
ครับผม
พลายทองเงินช่องทองเงินนี่ทองคำ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ต่อไปก็ได้ลูกมาก็ใส่ทองเปลว ได้ลูกมาอีกทองเปลว
ครับ
ทองคำทองเงินทองเปลวทองเพชรอะไรก็ว่ากันไป
ครับผม
เอาทองเป็นหลักเลย
ครับ
อ่ะก็ดีใจด้วยนะ
ครับผม
ดีใจด้วยก็รับปากแล้วก็จะไป
แล้วสร้างสังเกตเบิ่งใส่ซื้อบักคุ้มทรัพย์นี่
ทำขวัญให้ ดีมาก
บ่เหลือจักคนเด้อ
ได้มาแล้วดีใจด้วยและยินดี
อย่าไปใส่เด้อ
ครับผม
ยินดีครับ
ค่ะ
สร้างตาใช้ก็ใส่ซื้อบักคุ้มทรัพย์
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ